เวลาเหลือคนเดียวในตี้เป็นอะไรที่ทำให้กูใจสั่นขาสั่นมากสู คือแบบคนในตี้ก็ลุ้น กูก็ลุ้นว่าเออ กูจะมาจ๊ะเอ๋ใคร หรือใครจะเข้ามาหน้าต่างหรือประตูหรือบานไหน หรือว่าข้างบนมันจะโดดลงมาจากชั้นฟ้าดาวดึงส์ คือกูไม่สามารถรู้ได้ แล้วมันก็ทำให้กูแบบ มึงลุกลี้ลุกลนในใจ ใจมันเต้นตุบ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  คือแบบกูลุกลี้ลุกลนไปหมดอะ เออ แบบกูต้องไปส่องประตูหน้าต่างบานไหน ในใจกูไม่อยากไปหรอก กูกลัวมันเห็น ก็คือกูยังไม่อยากตายนั่นแหละ เออ อย่างน้อยกูได้คิว กูก็ขออันดับดีๆ พอที่จะให้มันบวกเพิ่มขึ้นไปอีกสักนิดก็ยังดี แต่ส่วนมากกูก็จะไม่โทษเพื่อนในทีมหรอก เพราะว่าบางคนแม่งก็ทำเต็มที่แล้วแหละ กูก็เข้าใจ นี่ก็คือเป็นคนที่แบบไม่ได้เล่นเก่ง แต่ก็พอเอาตัวรอดได้ ซึ่งบางคนที่กูสุ่มเจอไปนั้นในแรงก็คือ ชอบแม่งเป็นโค้ช มึง สั่งอยู่นั่นแหละ สั่งกูได้ สั่งกูดี สั่งกูไปทางนู้น สั่งกูไปทางนี้ สั่งกูไปหาเหรียญ อีสัตว์ สั่งกูอย่างกับกูเป็นไรเดอร์เลยเย็ดแม่ คือแบบสั่งชิบหายวายวอด แต่ถ้าใครด่ากูคือกูสวนกลับนะจ๊ะ กูสวนกลับอย่างเดียว อารมณ์แบบว่าแต้มลบไม่เป็นไร ขอแค่ได้ด่าพ่อมึงก็พอ เออ ประมาณนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก บางคนแม่งเล่นก็ แม่งก็อยู่กับทีมดีอะ บางคนแม่งก็นั่นแหละ แม่งไปเทพเจ้าสี่มุมเมือง อีกคนนึงไปตรงนู้น อีกคนนึงไปตรงนี้ อีกคนนึงไปเมืองนู้น อีกคนนึงไปตายเมืองนี้ ประมาณเนี้ย คือแบบกูก็ไม่เข้าใจว่าสูจะแยกไปทำไม ก็ในเมื่อว่าสูสุ่มมาเล่นด้วยกัน ถ้าสูจะแยกกันขนาดนั้น มึงคือบ่ไปเล่นโซโล่ ก็นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ เออ แล้วส่วนมากผู้ชายแม่งจะชอบมึน ชอบสะเออไปโชว์พาว โชว์สาว แล้วแม่งก็ตาย เวลามันตายมันก็จะแก้เขินด้วยการทำตัวเป็นโค้ชนะคะ ถามว่ามันสั่งใคร สั่งกูจ้า เพราะว่ากูเหลือคนเดียวในตี้ เออ แล้วถ้าเวลาใครตายแล้วแม่งเป็นโค้ชมาบ่นกูนั่น มาสั่งกูอย่างนั้นอย่างนี้ โดนกูด่ากลับนะจ๊ะ กูด่ากลับอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตายแล้วอยู่ซื่อๆ จ้ะ อยู่ซื่อๆ นะคะ อย่าแสนแหลนนะคะ มาสั่งผู้อื่นนะคะ แต่ของตายก่อนเขานะคะ บักบ่ได้หนังสือ